ในท่ามกลางนี้ จงหาที่พึ่ง เมื่อพอแล้ว ก็มองหาที่พึ่ง ที่พึ่งนี้ เดินทางมาอย่างยาวไกล หาเบื้องต้นไม่พบหาเบื้องปลายไม่เจอ จะไปเจอได้เช่นไร ก็ในเมื่อจิตวิญญาณมันเดินทางมาเป็นวงกลม วงกลมนั้นบาลีเขาเรียกวัฏฏะ มันไม่มีหรอกจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุด จะหาจากในวงกลมได้เช่นไร ก็ในเมื่อมันเป็นวงกลม มันคือวัฏฏะ วัฏฏะสงสาร หรือจะเติมต่อตั้งท้ายว่า สังสารวัฏก็วัฏนั่นก็คือวัฏฏะ มันเป็นวงกลม เมื่อมันเป็นวงกลม มันก็หาจุดเริ่มต้น หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่พบอย่างนั้น แล้วจะหลุดพ้นมันยังไง นั่นคือคำถามที่น่าสนใจมาก อ้าวในเมื่อมันเป็นวงกลมแล้วเราจะหลุดพ้นไปได้ยังไง การจะหลุดพ้นออกจากสังสารวัฏนี้ มันหลุดพ้น ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า the way in is out the way in is out ทางเข้าไปนั่นแหละคือทางหลุดพ้น เข้าไปณจุดศูนย์กลางของวงกลมนะ วัฏฏะสงสารเนี่ย ที่รายรอบอยู่เนี่ยมียมโลกสัตวโลกและเทวโลกเนี่ยสามแดนโลกธาตุเนี่ยมันวนกันอยู่เป็นวงกลมเนี่ย จะหลุดพ้นมันก็เข้าไปอยู่ณจุดศูนย์กลางไม่ใช่หลุดพ้นออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกเดี๋ยวก็ไปเจอวงกลมอันอื่นอีกวัฏฏะอันอื่นอีก วัฏฏะนี้ตอนนี้อยู่ในวัฏฏะนี้ อยู่ในสังสารวัฏนี้ ตอนนี้ ภพภูมิที่อยู่นี่ก็คือสัตวโลกเป็นที่อยู่ของสัตว์ มนุษย์ก็คือสัตว์ชนิดหนึ่ง เราอยู่นี่ ทางหลุดพ้นมันก็คือตรงกลาง เข้าไปณจุดศูนย์กลางนั้น